กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็น FC ภายในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาง ช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้สาวแก้วก็ได้ เดินทางมาทางบ้านโคกประวายพ่อแม่พี่น้องมาหา สาวเวิร์นเพิ่น สาวเวิร์น ก็ ได้ยินแต่ว่าสาวเวิร์นสาวเวิร์นเนาะ แต่ว่าหน้าตาเพิ่นเป็นแนวใดนั่นสแก้วก็ยังบ่ได้เคยมาหาเพิ่นจ้าเทื่อพ่อพี่น้อง โดย ก็เคยเห็นแต่นำคลิปช่องอื่นๆเนาะสิมาถ้าทำมาหาเพิ่นเพิ่นเนาะ อ้างกระสันสแก้วก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องเวิร์นกันเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นจะไปเนาะสแก้วก็ฝากในเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม ช่องสาวแก้วบ้านเฮานำในเด้อพ่อแม่พี่น้องพอเป็นกำลังใจให้สาวแก้วสร้างคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเอ้ยโดยโอเคพ่อพี่น้อง ค่ะไปหาทางสาวเวิร์นกันเลยเนาะโดยโอเคเนาะตอนนี้สแก้วกับพ่อเทือนฮอดซ่านของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มากับสาวบุญมาเพิ่น
โอ้สบายดีสาวีแก้ว
โดยสบายด สาวบุญมาเนาะ
โดยก็มากับสาวแก้วคือเก่าเนาะมื้อนี้กันเนาะ
โดย สายลุย
สายลุย
ลุยขี้ตม
เดินทางเปื้อน
ทางกับเพื่อนโดยสบายดีสาวเวิร์นบ่
โดยสบายดี โดย
คนผู้จบผู้งามปานนี้บ่
แม่นงามแล้ว
คนบ่เคยมาจ้าเทื่อเนาะหากเห็นเพิ่นโดย
มาทำอิฐบ่จ้ะนะโอ
มาเท่านี้เป็นเทื่อแรกพ่อพี่น้องเนาะ
้
มาหาสาวเวิร์นเพิ่นได้เห็นแต่น้ำซ่องอื่นๆมาเห็นตัวจริงแห้งงามกว่านั่น
โดย
น้ำมัน โทรศัพท์อีกเนาะ โดยป้า
ตัวจริงงามกว่าบ่
สาวเวิร์นอันอายุได้จักปีแล้วเนาะ
22 ปี
22เนาะ
ยังน้อยอยู่แน่เนาะอายุ
โดย
โดยน้องอายุ 22ปีพ่อพี่น้องเอ้ย
หากะ22 ปีเนาะ
โดย
น้องเวิร์นนี่อยู่กับไผเนาะปัจจุบัน
อยู่กับแม่สองคน
อยู่กับแม่สองคน
แม่น
โด ตอนนี้แม่เพิ่นไปไส
ตอนนี้แม่ไปลกกา
ไปลูกก้า
โดย
โอ้น้องเวิร์นไม่ได้ไปบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปหากะมาแต่ตลาด
โอ้น้องเวิร์นไปตลาด
โดย
ไปซื้อของอยู่ของกินเนาะ
โดย
โดยแต่ละมื้อน้องเวิร์นไปทางใด
วานนี้ไปหาเห็ดปวกแล้วก็ไปอันลกกานำอีแม่
โดยไปลูกก้าลูกบุงบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
โดย บ่ได้เฮ็ดบ่มีนาเฮ็ด
บ่มีไร่มีนาเฮ็ดเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ทางสาวเวิร์นอยู่กับแม่สองคน
โดย
โดยแม่คือว่าแม่ชื่อหยังก็แม่นะ
ฮะ
แม่ชื่อหยังก็
แม่ชื่อกุ้ม
แม่เฒ่ากุ้ม
โดย
อ๋ออยู่กับแม่สองคนเนาะ ตอนนี้ยังบ่ได้สร้างครอบสร้างครัวบ่
ยัง
ยัง
โดย
โอ้ จักว่าเลือกบ่จักคนงามป่านนี้
บ่ เลือก
<laughs> เอาเนาะสมมุติมาคนงามป่านนี้ยังว่าบ่มีผู้บ่าวเนาะ
แม่นแน่
โดย
มีแบบเขามาคุยก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ถูกใจยังบ่
เออยังบ่มีคนถูกใจบ่เดี๋ยวนี้
มีคนโทรลมอยู่ก็
แม่น
โอ
ยังบ่ถูกใจอ้ยู่เนาะ
ยัง <laughs> ยังโอ้ยังลมอยู่เนาะตอนนี้ก็คือว่า
เพิ่นก็ อยากศึกษาคู่ใจแหน่เนาะว่าง่ายๆเนาะก็บ่ทันตัดสินใจ
โดย ก็คือว่า สาวเวิร์นนี่เปิดใจแล้วแมันบ่
โดย
โดยเปิดใจคุยเนาะ
โดย
โดยไผพร้อมสิคุยก็คุยได้แม่นนะวะ
โดย
โอ้พร้อมแจกเฟซแจกไลน์เนาะ
โดย
โดย กระทั่งสาวเวิร์นเหมือนกาอยากหาคนที่หู้ใจเนาะ
โดย
ง่ายก็หาคน
โดยอยากหาคนคุยพ่อพี่น้องเอ้ย
มาสร้างสาแน่เนาะว่าง่ายเนาะหาผู้ที่ดี
โดย
เห็นว่าดีที่สุดนั่นแหละเนาะ
โดย
ว่าง่ายก็เลือกให้มันถูกเด้อ
โดย
ก็เบิ่งไปก็
พูนทางมอนะเพิ่นกระถือสั่งเด้มาน่ะเนาะ
เบิ่งกันไป โอ้
โดยสบายดีีมาแต่ทางไหนน่ะ
สบายด
ใส่ตีนช่วยมาเนี่ย
โอ้
ใส่ล่อ
โอ้สตีนช่วยคือล่อเนาะ
มาทางนี่แหละกลางบ้านนี่แหละอัน
โดย
โดย
นี้เอา
หาเลาะมาเพิ่นกันเนาะ
โดย สาวเวิร์นปัจจุบันนี่ก็เคยไปเฮ็ดงานอยู่บ่
เคยไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์ก็
อืม
มาขึ้นมาก็บ่ได้เงินดอก
อืมบ่ได้เงินแต่ว่ามาก่อน
โดย
โอ
เคยไปอยู่เนาะไปเฮ็ดงาน
้
โดย
เหตุการณ์กันเนาะ
เคยไป
แต่ว่าบ่พอสิได้เนาะ
อ๋อ
แม่น
โดยพอสิได้เงินได้คำเพิ่นว่า
แม่นเพิ่นก็เป็นคนขยันอยู่ไปหาหันหานี่อยู่แต่ก็บ่พอสิได้เนาะเพราะ
อืม
โดย
ว่า มันยากยากเนาะคุมื้อนี้เนาะเวียกเฮ็ดงานทำกะ
แม่น
ก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนาะเราก็หาเงินก็พอได้แต่ซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อให้แม่กินนำล่ะ
แม่น
โดยก็เพื่อนสาวเวิร์นก็มีพื้นมีไผอยู่บ่
บ่มีนี่ก็ไผเพิ่นไผบ่นะ
เออให้เฮือนบ่นะ
แม่น
โอ้แล้วเพิ่นเข้าเฮือนเจ้าแหละตอบเฮือนเพิ่นบ่
ต่อเนาะ
แม่น
อ๋อ โดยน้ำในใดมีบ่
ไร่ก็บ่มีห้องน้ำก็บ่มี
อืมมันยังก็บ่มีพ่อพี่น้องเนาะทาง
โดย
ก็ยาก
เฮือนสาวเวิร์นเพิ่น
ยากเนาะเป็นผู้สาวเนาะ
โดย
โดย
อาบน้ำอาบในบัดเวลาอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดอันนั้นบัดทำธุระก็จักยากแน่คือว่านะ
เอ้า บัดเจ้าอันใส่จะใส่ใส่สาน้ำอะ
คันฝนตกมาก็ใช้นำหั้นแหละ
สาน้ำฝน
คัน แม่น คันยามแล้งก็ขอเอานำป้าเพิ่น
อืม โดย
ก็ไปหาเอา
อันน้ำอยู่น้ำกินได้จ้ะ
น้ำกินก็น้ำฝนนั่นล่ะทางนี้น้ำฝน
โอ้กินน้ำฝน
โอ้เพิ่นกินน้ำฝนเนาะ
แม่น
โดย
อืม
คือว่าปัจจุบันตอนนี้ก็คือยังบ่มีคู่ครองเนาะ
โดย
ยังแบบแต่ว่ามีอยู่บ่ผู้บ่าวค่ะมาหา
ผู้บ่าวเขามาหาหลายๆอยู่แต่ว่า
โอ
มันยัง้บ่ถูกใจ
ยังบ่มีผู้ถูกใจจักคน
แม่น
อ๋อ
ก็ยังเลือกอยู่เนาะเพิ่นก็ยังศึกษาแหละเนาะคือว่าแล้วสิพาตัดสิน
โดย
โดย
ใจก็ บ่ทันได้เนาะ
โดย
ส่วนลายนี่จะเป็นว่าไทยหรือว่าลาวส่วนลาย
เว้าไทยหลาย
บ่ไทยปะ
แม่น
คนงามป่านนี้ไปไกลเนาะ
ส่วนหลายมีแต่ทางฝั่งไทยนะ
โดยคนงามป่านนี้นี่คนไกลเนาะมาจีบเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นอยู่ทางไกลพุ่นแล้วเพิ่นว่า
แต่ว่ายังบ่มีคนที่ถูกใจจักคน
แม่น
โดย กาเนาะว่าพี่น้องถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาเด้อเนาะ
โดย
ทางเฟซทางไลน์เพิ่นนะเนาะ
สนใจน้องเวิร์นเพิ่นทางเฟซทางไลน์เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โดยทางสาวเวิร์นเพิ่นกา พร้อมเปิดใจแล้วเนาะเพราะว่าอยากหาคนคุยอีกอย่างก็อยากได้คนที่พามาสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
โดย
โดยอาศัยเลี้ยงแม่เ
มากกะ
โดย
พราะแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
พ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าเลยเนาะ
แม่น
โดยทางแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วไปพี่น้องเนาะ
โดย
อยากได้คนมาหาดูแลพ่อได้แม่เนี่ยดูแลแม่เนาะ
อยากได้ลูกเขยแล้วเราก็เนาะ
โดย
โดย
เราก็อยากได้ลูกเขยแล้วเราเฒ่าแล้ว
สมมติเนาะสมมติว่ามีคนมามักคนทางฝั่งไทย สมมติอายุหลายกว่านี่อายุประมาณ50 40 50นี่น้องเวิร์นสิรับได้บ่
รับได้คัน50 40 ถ้าว่ากาย50ขึ้นไปแล้วบ่ได้
โอ้ โอ้โดย
เป็นอ้ายก็ได้ เป็นอันพ่อก็ได้จ้ะ
เออโดยโดย
เพราะว่าถ้าอันนาแก่หลายก็ มันก็บ่คักปานใดแล้วเนาะ
โดย
โดย
แม่น
ประมาณ50ลงมานี่น้องเวิร์นนี่รับได้เนาะ
ประมาณ 40
รับได้
โดย
50เพิ่นว่าเนาะ
โดย
ถือว่าน้องเวิร์นนี่ก็50ก็ถือว่าแก่เติบแล้วเนาะสมมุติมาหากแต่ว่าน้องเวิร์นเพิ่นยัง
แม่น 60 70 นี่ห้วยกัน อยากใส่นั่นพู้นแหล้วเนาะ
<laughs>
โดย
ใส่โล่พู้นแหล้ว
แต่ว่ามีว่าไทยผู้ถูกใจอยู่ปะจ๊ะ
ปิดบังไว้จักดิ
บ่
อย่าปิดบังว่าอะไรคนงามปานนี้
คนอีสานนี่บ่คือว่าคนอยู่ในกรุงเทพบ่ส่วนหลายโทรมาหลิดนำนี่
บัดหั้นก็มีแต่คนอีสาน มีคนไทยคนเดียวแบบ เขาเว้าก็มีแต่เว้าลาวเบิด
โอ้แถวอีสานแถวนี้เฮานี่เนาะ
โอ้
แม่น
โดยโดยโดย
เฮาก็ฟังเข้าใจเนาะเพิ่นก็ฟังเขาเฮาเข้าใจเนาะ
โดย เข้าใจ
อืม
บัดหั้นมีแต่เว้าภาษาไทยออกหลายกว่า
ส่วนหลาย
แล้วก็ทางเจ้าก็บ่ได้คือจะ
อยู่ในอีนั่น
ไปไทยบ่ เฮาก็ถามเมื่อกี้นี่เนาะถามสาวเวิร์นเพิ่นว่าอยากไปไทยอยู่บ่เนาะช่วง
โดย อยากไปแต่ว่าบ่มีไผเบิ่งแม่
โอ
แม่เลาก็เฒ่าแล้ว
้ โดยโดย
ข้าง
เฒ่า
ค่ะ
หนึ่งบ่มี ข้างหนึ่งนี่บ่เห็น
แม่นะ
ตาบอด แม่น
เห็นหุ่งบ่
โอ
แม่นบ่เห็นหุ่ง
้
อืม
เห็นแต่ตาเดียว ข้างเดียว
เห็นแต่ข้างเดียวเนาะ
อืม
โดย
คันเฮาสิป้าแม่ไปก็บ่มีผู้เบิ่งแยงเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นคิดว่าเลาให้เลานอนกับเลา
แม่น
โดย
คืออีตนเพิ่น
คนเดียว
เพื่อหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำอีกเพิ่นก็เนาะ
แม่นคนเดียวเลา แม่น
ลำบากเนาะเพิ่นว่าอยากไปก็มี
โดย
คันบ่เห็นหุ่งเบื้องเดียวก็ยังได้ไปลูกก้าโอ้
ภาระ
ไปเลาอยากไปห้ามบ่ได้
ยอมใจเพิ่นเนาะ
แม่น
อืม
แบบ
คันบ่ไปก็บ่มีเนาะ
เคยไปนะแม่น
โดยโดยคันบ่ไปก็บ่ได้กิน
แม่น
โดย
ก็ต้องสู้ต้องซนเนาะเฮาก็สู้ซนช่วยเวียกพ่อแม่แหละ
โดย โดย
เบิ่งแยงพ่อแม่เนาะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
โดย
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็เคยเลี้ยงเฮามาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ
โดย
เอาเด้เพิ่นจะนี่สิบ่ได้บ่ติ
เฮาแม่น
<laughs> เอาทางสาวเวิร์นเพิ่น แต่ว่าอยากไปไทยคือบ้านคือเมืองเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าเคยไปแล้วบ่ไทยนี่
เคยไปสองเทื่อผ่านแต่ไปกับเจ้าแล้วไปกับเอื้อยน้อง แต่ไปผู้เดียวยังบ่เคยไปจักเทื่อ
ไปตะกี้บัดแม่บัดยังหันแน่บ่
แม่น
โอ้ แม่ก็คือสิยังหนุ่มกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
โดย
แต่นี่ก็
เพิ่นก็สิดูแลตัวเองได้
เพิ่นก็สิเฒ่าเลยเนาะ
โดย
โดยตอนนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะประมาณ60กว่าแล้วปะจ๊ะ
โดย
อายุเพิ่นก็เนาะ
ก็บ่ฮู้ จำบ่ได้
เพิ่นก็เฒ่าเติบเลยเนาะ
โดย
ซาสะแก้ว
เพิ่นก็ยังหันอยู่เนาะ เพิ่นก็ไปหาลูกก้ารับจ้างอยู่เนาะ
โดย
เพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นเนี่ยเนาะ ทางฐานะของสาวน้องเวิร์น ถ้าอายุหลายก็ยาก ก็เพียงแต่เพิ่นฮักเฮาจริงเนาะ น้องเวิร์นเนาะ
แม่น
เบิ่งแยงเนาะ
ว่าเพิ่นสิฮับฐานะเฮาได้บ่แบบนี้เนาะ
โดย
ทองฐานะเพิ่นก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนี่เนาะ พอประมาณนี้แหละ โอ้ย ก็คือพี่คือน้องเห็นนี่แหละเพิ่นว่า
สภาพครอบครัวเพิ่นก็เนาะ โดย นี่ก็เฮือนซานเพิ่นเนาะ
โอ้ คือพี่คือน้องเห็นนั่นแหละ ก็เพียงแต่ฮักจริงหวังแต่งนะเนาะ
โดย
ก็เพียงแต่จะมีผู้มาวางดอกมาพี่น้องเนาะ
โดย
จะเบิ่งคักแน่แล้วเนาะ
โดย
เนาะ กะเฮากะโอ้ลมนำสาวเวิร์นเพิ่นหลายพอสมควรแล้วเนาะ กะสิบ่รบกวนเวลาเพิ่นดอก ย่านเพิ่นไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ
โดย
เพราะตอนนี้กะเป็นยามแลงแน่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เฮากะมาหาน้องเวิร์นมื้อเช้านี้ก็บ่ครบ เนื่องจากว่าน้องเพิ่นไปตลาด โดยมาครบตอนแลงเนาะ
โดย
โดย ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเนาะ
โดย
ก็ขอให้น้องนี่สมหวังในความฮักเนาะ
โดย
ขอให้มีคนมาดูแลน้องไวๆเด้อเนาะ
โดย
โดย สบายดี นี่ก็เฮือนน้องเวิร์นเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง โดย ก็พอประมาณนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนสาวเวิร์นเพิ่นก็บ่ได้มีไฟฟ้าก็บ่มีเพิ่นน่ะเนาะ ไดน้ำก็บ่มี เพิ่นอยู่กับแม่สองคนพ่อพี่น้อง ห้องน้ำห้องในก็บ่มีเนาะ ไต่โตนสงสารเพิ่น พุ้นน่ะ เฮือนเพิ่นก็สองคนกับ อยู่สองคนกับแม่เนาะ บ่มีไฮ่มีนาพ่อพี่น้องเนาะ ไต่โตนสงสาร คนแบบหาอดมื้อกินมื้อหั้นนะ แต่ถ้าบ่หาก็บ่ได้กินเพิ่นว่า แต่อยากไปหาเงินเมืองไทยก็บ่ได้ไป สงสารแม่เนาะ ทางแม่เพิ่นก็ตาบอดเบื้องหนึ่ง พ่อพี่น้องบ่เห็นหุง เมื่อก่อนก็เห็นอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าตอนนี้บ่เห็น เพราะว่าเพิ่นนั่นแบบเฒ่าแก่ชราแล้วเนาะ ทางเบื้องหนึ่งก็บ่เห็นหุงแล้วเพิ่นน่ะ อ่ะ ซั่นเนาะ สะแก้วก็อันว่าถ่ายทำทางน้องเวิร์นเพิ่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพอประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเนาะ มาเฮานี่ทางสะแก้วก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พ่อพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย